แต่ชอบอ่อนพิษ เขาเลยมองบอ
บอ
เช่นความ
โอ้หมุนยายหมุนค่ะ อันนี้หมุนค่ะ
น้องเพชรอยู่ไหนน้องเพชรอยู่ไหน
อยู่นู่น
อยู่นี่จ้ะ
อันนี้น้องพลอยจ้ะ
ไม่อันนี้พี่พลอยรู้อยู่แต่ว่าหนูเนี่ย
น้องเพชรอยู่ไหนรู้จริงๆเหรอ
รู้จริงเพราะว่าพี่พลอยถอดรองเท้า พอมาหันแล้วนางยังต้องถอยแล้วถอดรองเท้าออกเลย
ไอไอที่จำอ่ะจำนี่นะ
จำว่าไหนล่ะเนี่ย
จำตรงไหน
จำจำซิว
จำสิวเหรอ
ฮึบ
พลอยเขาจะหน้าทะเลนทะเลนหรอก เพชรเขาจะหน้านิ่ง
ไม่เข้าไปออกมาค่ะ
เพชรน้องเพชรเขาจะเป็นคนแบบเนี่ยเห็นไหม
ของถึงวันไหนให้เราเอาขึ้นมาเย็น
คอยกินนี่ยังบุบนวะ อะไรโนโน่นี่นี่อะไรชี้กูอ๋อตู้เย็นเจ้าอยู่โน่นเหรอไม่น่าละชี้ไปทางโน้น
แสดงว่าอันนี้ เป็น L ได้ไหม
มากินกาแฟจ้าอุ้ยจับผิดอุ้ยจับอะไรผิดว่าเมื่อกี้นี่นุ่ม
กับพี่โป้
ๆมาบอกบอกสิลูก อ่าคุณยายจ๋า พูดตามยายนะลูก <laughs> คุณยายจ๋า
ยายจ๋า
เชิญมาแวะชิม
สปอร์ตเขาต้องส่งไอ้หนูอ่ะ
อ่า กาแฟ
ไอ้เขา
มีอะไรบ้างไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนนะ
มาลองดู
เฮ้ยอะไรอยู่เลย มาชิมผู้จัดการโอ
มาชิมผู้จัดการโอเลย
เนี่ย
โอ้ย
ชึบอุ้ย
เป็นหลาน
คนไหน
ฉันนอน
ลาซื้อบ้านไหนเป็น
ฉันนอนด่วนโทรศัพท์มันมาปลดหลอกมันถือโทรศัพท์มาใจหนา
อุ้ยหล่นแล้วลูกยายหมุนโอ้ยช่วยด้วย
จ๋าจ๋า อ๋ออยากนั่งอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัดให้มัดออกก่อนเดี๋ยวน้องค่อยนั่ง
โอ้
จะดูหนักหน้า
โอ้มานั่งมานั่งซะคอยวิน จุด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 เอา ระวังล้มนะลูกอ่ะ
น้องหนักนะ
พี่ออยโอ้พี่ไม่หรอกเขาไม่เอ็นอ่ะเอาไปขึ้นไป
บัวมาเรากินเหยียบไปยุ่งมือ
เต้ามาแล้วสวัสดีค่ะ
หนูไม่กินหวาน
เป็น
นี่นี่หน่อยดิ
ไม่ใช่สปอร์ต
ไอ้ยายชิมยายชิมไหม
ทำนี่ดูให้หน่อย
เอ้ยต้องให้พี่ตี
อ่าที่ที่อะไรนะ
อุ้ยทำไมวันนี้มันเข้มแต่อร่อยนะแต่มันเข้มหมายถึงกลิ่นชามันเข้ม
อ่าเข้าเลย
อันนี้อะไรนะ
ที่เอาถุงแดงกับถุงทองผสมกัน
เอสเอ็นค่ะ
N N
อ๋อ
เอส
แต่แต่มันกลมกล่อมนะแต่มันเข้มพี่จี
เหรอ โอ้
เพื่อความชัวร์
เอสเปรสโซ่
แต่
เออ
นี่มัน
ว่าแสบ
ที่ไม่
ขมกว่า
อยู่
เรา
ลาเต้นะ
อัดกิน
บอก
โอ้โหมันมีสอนส่วนตัว
ไม่เราก็สั่งหวานน้อยก็ได้แต่ว่าถือว่ากินโอเคไหม
โอเคค่ะ
อะไรนะคะ
ป๊าป๊า
อะไรนะ
เออ ได้อ่ะ
กินเลยพ่อเขา
หวาน บอก
หมายถึงกินลาเต้กับกินนมโลด
มานี่มานี่เรามาถ่าย TikTok
ไม่แล้วกับชาแล้วกับชาปกติ
เออ เอสเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งผิด
เรามาถ่าย TikTok กันเรามาถ่าย TikTok กันเร็ว
ที่เรา ที่
เอสเปรสโซ่
ที่เป็นชาใหม่ปกติมันจะเป็นชาถุงแดงแต่ที่เอาถุงทองกับถุงแดงผสมกัน
เอ้า
อย่างคือวัน
คอยเข้าใจผิดตลอดนึกว่า
แต่ถ้าเป็น
ไม่ นึกว่าเอสเปรสโซ่เนี่ยมัน
อเมริกาโน่มันจะอ่อน แต่ว่าถ้าผสมนมไปก็
เนี่ยอันเนี้ย
ไม่ชาหรอ
เข้าใจผิดตลอดว่ามันจะขม เลยไม่สั่ง
มันเหมือนมัน
สั่งแต่ลาเต้ ขมโอ้ขมน้อยอ่ะ แล้วทีนี้
อันนี้อ่ะอันนี้จะเอาไปเลย
ที่ไหนมีก็ได้สิถ้าสั่งอย่างนี้เขาก็จะเป็นอย่างนี้เต
น้องเพชรน้องเพชรดูพี่พลอยทำอะไรน่ะ
เอสอะไรนะ
เอารถ
เอสเปรสโซ่
มามาที่หมาเอาไปส่งตรงนู้นหน่อย
เอสเปรสโซ่โอ้
เขาเขาจะมาเอาค่ะเขาจะมาเอา
พลอยทำ
กี่โมง
เอาบ่ายสอง
แล้วหัวจากน้อยแล้วจะเขามา
ชิคเวลาไม่คือครัวไม่มีที่วางไง
บ่รู้
หนูเอาอะไรไหม
เพราะว่าเขาจะเข้ามาถ่ายรูปด้วยหนูโทรหาเขาแล้ว
นี่นี่
เราต้องมีโต๊ะส่ง
เรียกเขา อัน มาจับหลานเอาทุกคนยังไงล่ะ
ทำแยกกันแบบนี้
อะไรนะ นั่นแหละคุยกับพี่โอคุยกับพี่โอจะเอาอะไร
อะไรครับ
เฮ้ยสายตา
เอาตอรี่เอาตอรี่เอาตอรี่เร็ว
แอบสายตาอยู่
เหยียบไป
สั่งสั่งสตรอเบอรี่มา
แอบสายตาอยู่
เหยียบสองเหยียบสอง
จ๋า
เหยียบสอง
มันจะร่วง
ชุดน่ารักค่ะใส่ได้แล้วค่ะขอบคุณชุดสวยๆนะคะส่งมาให้ตั้งนานแล้วเก็บไว้ให้หลานเนี่ยเพิ่งเอาออกมาทยอยทยอยออกมา
ไหวไหมคุณไม่ไหวไหม
ตอนนี้น้องเขาเริ่มใส่ได้แล้ว ตัวเล็กๆก็จะอ่าสลับกัน
สั่งเจ้าเดียวได้
ไหนมีอะไรบ้างเดี๋ยว
สลับกันบางทีก็